สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ มาดูสรุปการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 เมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันวันที่ 30-31 พฤษภาคม 2567 ตารางคะแนน VNL 2024 ทั้ง 16 ทีมชาติล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างและทางด้านอันดับโลกนะครับมีขึ้นมีลงในแต่ละทีมชาติเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกเลยว่าคู่ของเกาหลีกับบัลแกเรียตบกันดุเดือดมากนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหลุ้นกันใจจดใจจ่อแล้วก็เป็นทางด้านบัลแกเรียเอาชนะเกาหลีใต้ไปอย่างหวุดหวิด 3-2 เซตคะแนนนี่สูสีกันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะบรรยายให้ฟังแล้วก็ ทีมชาติไทยจะเจอกับฝรั่งเศสวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งก็มีลุ้นเก็บ 3 แต้มเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ โปแลนด์พบกับเซอร์เบียผลปรากฏ โปแลนด์เอาชนะเซอร์เบียไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-16 23-25 25-18 แล้วก็ 25-22 คู่ต่อมาแคนาดาพบกับสหรัฐอเมริกา ผลปรากฏแคนาดาแพ้สหรัฐอเมริกาไป 1-3 เซตด้วยสกอร์ 22-25 17-25 25-23 แล้วก็ 20-25 คู่ต่อมาอิตาลีพบกับฝรั่งเศส ผลปรากฏ อิตาลีเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-14 แล้วก็ 25-14 คู่ต่อมาครับ คู่ของเนเธอร์แลนด์พบกับจีนคู่นี้ก็ดุเดือดไม่เบาเหมือนกันนะครับผลปรากฏ จีนพลิกเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 21-25 25-23 25-23 แล้วก็ 25-21 ใครได้ดูแมตช์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าคู่นี้จริงๆแล้วสูสีกันมากๆเลยนะแต่ว่าเป็นทางด้านจีนนะที่แบบข้อผิดพลาดน้อยกว่านะครับทำให้เอาชนะทางเนเธอร์แลนด์ได้ ในครั้งนี้ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะไปก่อนในเซตแรกอีก3เซตจีนชนะรวดแต่ว่าเป็นคะแนนการชนะที่ค่อนข้างสูสีกันซึ่งต้องบอกเลยว่าใครเสียสมาธิเนี่ย ก็คือเสียแต้มนั้นเลยเป็นทางด้านจีนนะครับรักษาสมาธิแล้วก็ข้อผิดพลาดน้อยกว่าก็เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ คู่ต่อมาครับ เป็นคู่ดุเดือดของวันนี้เลยก็ว่าได้ก็คือ คู่ของเกาหลีใต้พบกับบัลแกเรีย ผลปรากฏเกาหลีใต้แพ้บัลแกเรียไป 2-3 เซตด้วยสกอร์ 23-25 25-20 26-24 21-25 แล้วก็ 13-15 ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ดุเดือดมากๆนะครับแล้วก็เป็นช่วงของเซตแรกเนี่ยทางด้านบัลแกเรียเอาชนะเกาหลีใต้ไปก่อนเซตที่2เกาหลีใต้ตีเสมอมาได้นะครับเอาชนะบัลแกเรียแล้วก็ในเซตที่3เป็นทางด้านเกาหลีใต้พลิกชนะบัลแกเรียไปชนะดิวนะครับแล้วก็ในเซตที่4เนี่ยเป็นบัลแกเรียเอาคืนนะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยครับเซตที่5เนี่ยเป็นบัลแกเรียทำคะแนนได้15ก่อนนั่นเองก็เลยเอาชนะไปได้ซึ่งในเซตที่5นี้นะครับชนะกันแค่2แต้มเท่านั้นคู่นี้ดุเดือดมากๆนะครับฝีมือเนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยนะเป็นทางด้านบัลแกเรียนะครับที่ข้อผิดพลาดน้อยกว่าแล้วก็มีเกมรุกที่โอเคกว่านะครับทำให้เอาชนะไปได้แต่ว่าเกาหลีใต้เล่นดีมากๆเลยนะครับซึ่งในแมตช์นี้เกาหลีใต้ก็ได้เพิ่ม1คะแนน นะครับไปเพิ่มที่ตารางคะแนนเขาส่วนทางด้านบัลแกเรียก็เป็นแมตช์แรกที่เอาชนะใน VNL 2024 ในครั้งนี้นั่นเอง คู่ต่อมาครับเป็นคู่ของเยอรมนีพบกับตุรกีผลปรากฏคือ เยอรมนีแพ้ตุรกีไป1-3 เซตด้วยสกอร์ 25-20 20-25 9-25 แล้วก็ 24-26 ในเซตสุดท้ายนะครับ เป็นทางด้านตุรกีเอาชนะไปได้ชนะดิวด้วยนะเซตสุดท้ายเนี่ย ถือว่าสูสีมากๆ แต่ว่าในเซตที่3เยอรมันเหมือนหลงทางนะครับทำให้คะแนนมันมีแค่9เท่านั้นเองนะ อันนี้ก็เป็น สรุปผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันวันที่30แล้วก็31พฤษภาคม2567ดังนี้นะครับ วันที่30พฤษภาคมเวลา 11:30 น.คู่ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านโดมินิกันพบกับอิตาลี เวลา 15 นาฬิกาฝรั่งเศสพบกับญี่ปุ่นคู่ต่อมาครับเวลา 18:30 น.บราซิลพบกับเนเธอร์แลนด์ คู่ต่อมาครับเป็นค่ำคืนของวันที่30พฤษภาคมแต่ว่าจะเป็น เวลาของวันที่31พฤษภาคมนะครับเวลาเที่ยงคืน30นาทีเกาหลีใต้พบกับโปแลนด์ คู่ต่อมาเวลา 4 นาฬิกา ของวันที่31พฤษภาคม แคนาดาพบกับเยอรมนี คู่ต่อมาเวลา 7:30 น.ของวันที่31พฤษภาคมเซอร์เบียพบกับตุรกี คู่ต่อมาเวลา 11:30 น.ฝรั่งเศสพบกับทีมชาติไทย คู่ต่อมาเวลา 15 นาฬิกาเนเธอร์แลนด์พบกับโดมินิกัน คู่ต่อมาเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที เป็นทางด้านญี่ปุ่นพบกับจีน นี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 30 แล้วก็วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะครับสำหรับ Nations League 2024 สนามที่ 2 เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกนะครับว่าโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 1 วันที่ 2 เนี่ยนะครับมีคู่ไหนบ้างเวลาไหนบ้างนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับทั้ง 16 ทีมชาติเป็นอย่างไรบ้าง โดยที่แข่งขันกันไปแล้วนะครับครบทั้ง 5 แมตช์เลยนะครับแต่ละทีมชาติ โปแลนด์รั้งตารางคะแนนอันดับที่ 1 ครับไร้พ่ายนะเสียเซตไปแค่ 1 เซตเท่านั้นนะครับแข่ง 5 ชนะ 5 มี 15 แต้ม อันดับ 2 เป็นบราซิลนะครับแข่ง 5 ชนะ 5 เส้นเดียวกันนะครับมี 14 แต้ม อันดับ 3 เป็นอิตาลีแข่ง 5 ชนะ 4 แพ้ 1 มี 12 แต้ม อันดับ 4 จีนแข่ง 5 ชนะ 4 แพ้ 1 มี 12 แต้ม อันดับ 5 ตุรกีแข่ง 5 ชนะ 3 แพ้ 2 มี 10 แต้ม อันดับ 6 ญี่ปุ่น แข่ง 5 ชนะ 3 แพ้ 2 มี 9 แต้ม อันดับ 7 สหรัฐอเมริกาแข่ง 5 ชนะ 3 แพ้ 2 มี 9 แต้ม อันดับ 8 แคนาดาแข่ง 5 ชนะ 3 แพ้ 2 มี 9 แต้ม อันดับ 9 เนเธอร์แลนด์แข่ง 5 ชนะ 2 แพ้ 3 มี 6 แต้ม อันดับ 10 โดมินิกัน แข่ง 5 ชนะ 2 แพ้ 3 มี 6 แต้ม อันดับ 11 เกาหลีใต้ แข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 มี 4 แต้ม อันดับที่ 12 เยอรมนี แข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 มี 3 แต้ม อันดับที่ 13 เซอร์เบีย แข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 มี 3 แต้ม อันดับที่ 14 ทีมชาติไทย แข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 มี 3 แต้ม อันดับที่ 15 ฝรั่งเศส แข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 มี 3 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 16 บัลแกเรีย แข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 มี 2 แต้ม นี่ก็คือตารางคะแนน VNL 2024 สนามที่ 2 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งแต่ละทีมชาติแข่งครบกัน 5 แมตช์แล้ว ก็จะเหลือกันอีกคนละ 3 แมตช์สำหรับสนามที่ 2 นะครับคุณผู้ชม จับจุดไปที่ทางด้านเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปถึงอันดับที่ 11 แล้วนะครับ เกาหลีใต้ ถึงจะแพ้ไป 4 แมตช์ชนะ 1 แมตช์แต่ว่ามีแมตช์หนึ่งที่แพ้บัลแกเรียไป 2-3 เซตเนี่ย เกาหลีใต้ได้เพิ่มอีก 1 คะแนนก็เป็น 4 คะแนนแล้วนะครับ ซึ่งแซงเยอรมันแล้วก็แซงเซอร์เบียด้วยนะ ส่วนทีมชาติไทยนะครับหล่นลงมาอันดับที่ 14 แต่ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยไปพลาดในสนามแรกนั่นเองนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะ แต่ว่าก็ขอให้สนามที่ 2 ทีมชาติไทยปังๆก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ครับ อันดับโลกล่าสุดตอนนี้ อันดับโลกนะครับยังเป็นทางด้านตุรกีนะครับรั้งตารางอันดับ 1 ของโลกสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะ แล้วก็อันดับที่ 2 เป็นบราซิล อันดับที่ 3 โปแลนด์ อันดับที่ 4 USA สหรัฐอเมริกานะครับ อันดับที่ 5 อิตาลี อันดับที่ 6 จีน อันดับที่ 7 เซอร์เบีย อันดับที่ 8 ญี่ปุ่น อันดับที่ 9 แคนาดา อันดับที่ 10 โดมินิกัน อันดับที่ 11 เนเธอร์แลนด์ โดมินิกันกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับสลับกันขึ้นลงนะ เนื่องจากว่าเนเธอร์แลนด์แพ้จีนไปคะแนนก็เลยหล่นตุ๊บเลยนะครับ โดมินิกันก็ขึ้นไปแทนนั่นเอง แล้วก็อันดับที่ 12 เยอรมนี อันดับที่ 13 ทีมชาติไทยครับ อันดับที่ 14 เบลเยียมลงมานะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยอันดับที่ 17 แล้วตอนนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่าเยอรมันกับทีมชาติไทยเนี่ย คะแนนค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับสำหรับอันดับโลกนะก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะได้ต่อเนื่องแน่นอนว่าแซงเยอรมันขึ้นไปแน่นอนเพราะว่าเยอรมันเนี่ยนะครับก็แพ้มา โดยที่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือ เยอรมันแพ้ทางด้านตุรกีไป1-3 เซตนั่นเอง ทีนี้ ไปดูที่เกาหลีใต้หน่อยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้อันดับที่38ของโลกส่วนทางด้านเวียดนามนะคุณผู้ชมอันดับ36ของโลกแล้วนะเวียดนามเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นนะครับสำหรับอันดับโลกนะนี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย ในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ว่า VNL 2024 ทีมชาติไทยพบกับฝรั่งเศสเดี๋ยวแอดมินนะครับจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับ ผลแพ้ชนะของฝรั่งเศสกับทีมชาติไทยที่ผ่านมาแล้วก็ฟอร์มการเล่นต่างๆนะครับรวมถึงรายละเอียดที่น่าสนใจคุณผู้ชมก็รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับส่วนทางด้านการซ้อมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับต้องบอกเลยว่ามีเวลาซ้อม หลายวันอยู่นะครับซึ่ง การแข่งขันที่ผ่านมาก็คือแข่งขันตั้งแต่วันที่ 28 แล้วก็มาแข่งขันอีกทีนึงก็คือเป็นวันที่ 31 ก็ทำให้มีเวลาซ้อม 2 วันก็ทางด้านโค้ชก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเนื่องจากว่าจะได้ปรับระบบทีม การเล่นนะครับแล้วก็การสื่อสารในทีมก็เชื่อว่าฟอร์มการเล่นทีมชาติไทยที่จะพบกับฝรั่งเศสนี้ก็จะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ